ອີຫຍັງບາດນີ້ເນາະ ສາຍເຂົ້າ
ສາຍເຂົ້າ.
ເມຍໂທນຳແລ້ວບໍ່ຈັກຫະ.
ບໍ່ ນ້ອງ.
ຢ້ານວ່າເມຍໂທນຳໄປກ່ຽວເຂົ້າ. <laughs>
ໃຫ້ຊື້ບັດສົ່ງໃຫ້
ນ້ອງ. ໂອ້
ຊື້ບັດເຕີມເງິນສົ່ງໃຫ້.
<laughs>
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ມີວຽກຫຍັງເນາະ ໂທມາ ຢາກໄດ້ບັດເຕີມເງິນ.
ໂອ້ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຊົງຄືຊິໜັກເດ້ນີ້ເນາະ. <laughs> ເບິ່ງໄມ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ມີແຕ່ໄມ້ໜາໆເນາະ ໜັກແລ້ວກໍທົນອີກໄດ້ຕຽງແບບນີ້ເນາະ. ນັ່ງຫຼາຍຄົນກໍບໍ່ໄດ້ຢ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ນີ້. <laughs> ຄັນຄືຕົ້ນບ່າວໄລຢູ່ຫາດ ຫ້ວຍ ນັ່ງສອງຄົນກໍຄ່ອຍເລະ ຄ່ອຍເລະໄດ້ຕົວນັ້ນ <laughs> ຫາດເດ້ເນາະ. <laughs> ປູກຫຍັງຊະມື້ເຊົ້ານີ້ ຄືເຫັນຂຸດນະ? ປູກໝາກແຕງ. ໂອ້ ປູກແຕ່ຈັກມື້ແລ້ວນີ້ຜັກນີ້?
ອັນນີ້ຜັກບົວ ເຮົາກໍປູກຫວ່າງ ສອງມື້ສາມມື້.
ໂອ້ ເຮົາກໍສອງສາມມື້ເນາະ. ໄດ້ມາດຳມື້ສອງມື້ກໍປ່ຽນໄປແປງໄປຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເນາະ ມານີ້ກໍທາງເຮືອນຂອງສາວພົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍແລ້ວລຽບຮ້ອຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາໂທ້ ເບິ່ງ ມາເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໄດ້ມາດຳມື້ສອງມື້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້ອງນ້ຳກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າໃສ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ໃຊ້ດິນນີ້ມັນຄືໂລມລົງກວ່ານີ້ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕກນະ. ມັນແລ້ວເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຕົວຫ້ອງນ້ຳແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນເບິດກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ແລ້ວກໍ FC ກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງຢູທູບນ້ອງພັດໄຊ Channel ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ບັດນີ້ດຽວພາທາງສາວພົນກັບບ່າວທອງໃສເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ตัวลงเมื่อเช้าคลิปตัวก่อนก็บ่ได้นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย โอ้ทางบ่าวไล อ้าวสบายดีเด้อ
เลย
โดย อิหยังบาดนี่เนาะสายเข้า
เนาะบัดนี้เนาะ สายเข้า
อ้าว อ้าว เมียโทรนำอะไรบ่จักฮะ
บ่ น้อง
เออยันว่าเมียโทรนำไปเกี่ยวข้าว <laughs> อืม
ให้ซื้อบัตรชงให้
น้อง โอ
ให้ซื้อบัตรเติมเงินชงให้
้ <laughs>
โอ้บ่ได้มีเวียกหยังเนาะ
อืม <laughs>
<laughs> โทรมานี่
เออ
อยากได้บัตรเติมเงิน
โอ้ ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
จองกำลังลงสองคลิป
สองคลิป โอ้ สิไปทางใดต่อบัดนี้
ว่าสิออกหน้าก่อนบัดนี้
เอาไปนาบ่
เลย
โอ้ เออ
หากินข้าวกัน
ๆยังบ่ทันกินข้าวซ้ำ
ยัง
โอ้ย <laughs> มาแต่เช้าพู้นบ่
เลย
เออ <laughs> ข้าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กิน
เลย
อืม เอาไปกินอยู่ไสข้าวนี่
นี่อยู่นาใกล้ๆนี่เด้
เออนาอยู่นี่บ่
แม่น
อ่า
นาติดบ้าน
นาติดบ้าน
เลย
เออค่าอยู่ดอกซะเนาะ <laughs> เออ
เลย
เอาพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า นอนอยู่นาประจำเลยนะ คันสิเว้าแล้วก็บ่ได้ค่อยเข้ามาบ้าน
อืม เฮือนน่ะพายุซะเฮือน
พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า
โอ้ ทางเจ้าแหละเผาเท่าเที่ยงเผาข้าว
เผาไร่เผานาพุ่นแหละ
เออ <laughs> เอาพี่น้องเนาะเบิ่งบัดไปเบิ่งทางผู้
โดย
อันนั้นก่อนทางบ่าวทองใสเพิ่น
โดยโดย
เฮ็ดเตียงก่อนเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย รบกวนเพิ่นลงคลิปพี่น้องเนาะ อืม อืม นะ ทางบ่าวทองใส ตอกปอกแป๊กอยู่นี่เนาะ เอาสบายดีได้เด้อ
สบายดีเนาะ
โดย อืม ใช้แล้วแล้วบ่
นะ
อ้าวโถ่พี่น้องเอ้ย
แหล่ๆ
ฮะ
นะครับใหม่แตก
<laughs> เอ
ใหม่มีคน
อ
กันด้วย
เฮ็ดขายบ่นี่
บ่
<laughs> เออก็ได้ว่าสิเฮ็ดขายเนาะเฮ็ดไว้นั่ง
นั่งนะ
อืม อืมอืม โถ่พี่น้องเบิ่งทรงคือสิ หนักเด้อนี่เนาะ
โดย
<laughs> เบิ่งไม้นี่พี่น้องเอ้ยโห
แม่หนัก
เป็น มีแต่ไม้หนาๆเนาะหนักแล้วก็ทนอีกได้เตียงแบบนี้เนาะ เออ นั่งหลายคนก็บ่ได้ย้านพี่น้องเอ้ยแบบนี้นี่ <laughs> อืมคันคือต้น เบาไล่อยู่หาด ห้วยนั่งสองคนก็ค่อยเละค่อยเละได้ตัวนั้น <laughs> หาได้ดอก <laughs> นั่งคนเดียวยังย้านตัวน่ะเนาะ
เดี๋ยวฉีดใหม่นั่นนะครับ
เอ อแปลงใหม่บ่
โดย
อืมโอ้ยนั่งตัวนี้ก็ เหลือแล้วบัดนี้สองอันแล้วบ่เตียงสามอันเนาะ อืมเด้ตัวหน้าพร้อมพี่น้องตัวหน้ากันหนึ่ง
โอ้ดินคุยเนี่ยใช่ไหมเกือบนี่
ฮะ
ดินนะมือมาแต่
เออเอาตอกมันเด้มัน เป็นไม้เก่าแน่เนาะ
ไม่
เออ
ได้ปีแล้วไม่ห้องปะเทา
อืม ทำไง โธ่ เบิ่งเบิ่ง หายังบ่แล้วได้นี่ บ่โธ่ <laughs> บ่ได้แม่นของลิ้นได้นี่
จะรับหาคนอยู่
เออ <laughs> รับหาคน ในความเบาไล่เว้าไปจักพี่น้องเอ้ยเนาะย่อนี่ <laughs> บ่ได้เบาๆพี่น้องเอ้ย อืม โธ่
ไอ้จากหลักไม่คล้ายกับย่าง
เออ <laughs> ไปสิหลักเอาไปขายกันเติมหนึ่งเนาะ เออ อืม เชาะ
ไปเด้อ
โดยอ้าว เชาะออก มาเชาะก็ได้ติ
มันเป็นจะปวด
เออ อย่ามันเกาะส่งเพิ่น
โดย
<laughs>
แต่ก็ทางมาสร้างเนาะใครได้เห็นนะ
อืม อืม
ไอ้ป่าน่ะมัน
<laughs> ไปจุหนึ่งเด้เนาะ
ไอ้เนาะเนาะ
เผาอูดก็แล้วอันนี้บาทนี้ อืม นี่ก็สิแล้วเลยนี่เนาะ ต้องช่องสามแผ่นหนึ่งเด้นี่
พูดกันด้วย
อืมตะปูเบิดบ่
พูดหน่อย พูดหน่อยก็มัน
อ่า
นี่แหละ
บ่ไป ผ่าเลยบัดนี้เนาะ อืม เบิดคักเบิดแน่บ่ตะปูกะ คือบ่เอาผ้าหาผ้า
แต่จะพูดนั่นนะ
อืม
พูดนั่นเราบ่ได้ใส่มันได้พูด มันต่อกันไปอ่ะ ถึงต่อกันสี่ยังต่อ
ตะปูใหญ่บ่
บ่ต้องพูดนะต่อยังแหละ
อ่า
ใช่
โดย อืม พันเอายังพันเอาเล็กตะปูได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ
<laughs>
ตะปูเบิด คักเนาะ <laughs> ตึกอหลีบ่าวทองใสเฮ็ดแต่เช้าพู้นบ่นี่
โอ้ยแต่เช้าอันตึกลงมือเฮ็ดค่าแต่เพิ่นนั่น มื้อวานนี้ ตอนสิออกตอน
อืม
<laughs> แบบตอนเที่ยงนะเนาะ
อ่า
เย็นๆนิดนึง
เอา
แล้วก็ตอนเช้ามาปูนี่
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ
เนาะ
<laughs> อืม <laughs> อืมทางง่ายเพิ่น เออ <laughs> ครับ เอา อืม ต่อคักๆได้เนาะทำไมไปนั่งพดกระเดิง อืม
ได้ด้วยเนาะ <laughs>
เอาต่อเขาแล้วเนาะ <laughs> จักเล็กจักน้อยบ่เป็นหยังดอกเนาะ อ่า อืม
เป็นผู้ก็บ่ยังเนาะ
แน่ เออได้อยู่ส่ำนี้ก็เนาะ อืม น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งทาง นี่บัดนี้พี่น้องป้าโธ่แปลนจนเบิดเนาะ ทางสาวน้ำผล สบายดีเด้อ
โดย
โดย แหงปลูกผักบ่บัดนี้
ปลูกแล้ว
ปลูกแล้วเบิดแล้ว
โดย
ปลูกหยังสามมื้อเช้านี่คือเห็นขุดนะ
ปลูกมะแตง
ปลูกหมักแตง
โดย
โอ้ ปลูกแต่จักมื้อแล้วนี่ผักนี่
อันนี้ผักบัวเราก็ปลูกวางได้2มื้อหรือ3มื้อ
โอ้เฮาก็2-3มื้อเนาะ
โดย
ได้มาดำมื้อสองมื้อก็เปลี่ยนไปแปลงไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> เถอะ มีผักจังแน่ปลูกนี่เลย
มีอันหอม
ผักหอมหอมเสริมบ่
หอมอันนี้นะที่ว่าเราตำใส่แจ่ว
โอ้ ผักหอมมันยังเพิ่นเอิ้นเพียงเนาะ
แล้วก็มีอันนั้นผักบุ้ง
ผักโป้งน้ำ
อันนี้มันมีหลายอย่างอยู่นี่เพราะว่า
ปนกันเลย
แม่น
เออนานนี่เนาะ
มันมี
<laughs>
เม็ด
อืม
เม็ดบักมะเขือแล้วก็เม็ดอันื
อ ม
ผักอีตู้
<laughs>
ปนกันมักฮุ่ง
อืม
หลายอย่าง
อืม นี่เป็นคุ้มมักเพชรบ่ตัวนี้
แม่น
โอ้ ทางจนแปลนเบิดบัดนี้เนาะ โอ้เท่าแตวบ่เพิ่นจูดน่ะนะ
โดย
ควันมันลุกกลัวเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย ยังสิขุดปลูกอีกอยู่บ่นี่
ก็ มันเบิดแล้วเพราะว่าที่เพิ่นยังเอาไว้ปลูกอันนั้นมักพริก
เอ
แล้วให้เพิ่นขวัดอันนั้นทานแล้วก่อนแล้วก็สิปลูกใส่บ่อน
อ บ่อนเพิ่นเผาถ่าน
เพิ่นขวัด แม่น
สิปลูกมักพริกใส่บ่อนเผาถ่านเนาะ
แม่น
เออโดย พี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งมาเลาะมาเอา เอาสาวนี่เห็นเพิ่นปลูกตัวนี้พี่น้องเนาะ โอ้ หายคุ้มเติบนี่เนาะเบิ่งจักคุ้มนี่เป็น20 30ผู้บ่จัก <laughs>
มีซาวครับ
ซาว
อือ
พอดีซาวเลย
โดย
เออ
ครับผม
ตัวนี้ได้พักยังตัวนี้
อันนี้ยังบ่ทันได้ปลูกเพราะว่าเม็ดผักเบิด
เอ
ก็เลยว่าขุดไว้เดี๋ยวซื้อเม็ดผักมาใส่
อมีแต่ ขุดใส่ปุ๋ยไว้ใส่ฝุ่นไว้เนาะ
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ โธ่ได้ตัวนิ้วนี่ห่มคักกะลีบังแดดให้ <laughs> นายยังกินข้าวเช้ามื้อนี้
กินกับอันปลาทู
ปลาทู
โดย
โอ้เลยโดย โอ้มันเผาถ่านเนาะเผาได้จักมื้อแล้วถ่านนี่
ได้แล้ว2-3มื้อ
2-3 มื้อแล้วโอ
โดย้
ยังไง เก็บเอาไม้แถวนี้บ่เผานี่
ที่มันมีต้นไม้อยู่บน
เอ
ต้นนี้
อ
ก็เลยตัดเอาลงแล้วก็เลย
เผาเลย
เผากับอันนั้น มันเลย
เผาบอดมันเลยเผาตอมันเลยเนาะ
แม่น
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเอา ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเลยเด้อโดย
โดยสบายดี
<laughs> พี่น้องเนาะ เบิ่งทางนี้นี่เนาะ เพิ่นປູກຜັກປູກຫຍ້າເພິ່ນພີ່ນ້ອງเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ หาน้องเพิ่นก็หิว หงมาพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เดี๋ยวทางบ่าวทองใสเพิ่นเฮ็ด เตียงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยสุดท้ายนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี